Thawan Duchanee คงเป็นชื่อที่ถึงแม้จะไม่ใช่คนในแวดวงศิลปะ ก็ต้องเคยได้ยินผ่านหูมาบ้าง ด้วยรูปแบบงานที่กรุ่นไปด้วยความเฉพาะตัว จากฝีมือการวาดรูปที่แม่นยำ เฉียบคม ฉับไว ที่ผสมผสานความเชื่อในศาสนาฉบับโลกตะวันออก วัฒนธรรมไทย และเทคนิคสมัยใหม่ ลงบนผลงานหลากหลายแบบ น้ำหนักและพลังของภาพ ฝีแปรงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจของศิลปินนั้น ต้องอาศัยทั้งเวลาและประสบการณ์ในการลับคม ผสานไปกับเรื่องราวและอารมณ์ที่ลึกลับ น่าสะพรึงกลัวของภาพ นับว่าผลงานของถวัลย์เป็นผลงานที่มีความสมบูรณ์ทางด้านความหมายและเทคนิคการสร้าง หากจะพูดถึงผลงานชุดเด่นที่เราคุ้นตา คงหนีไม่พ้นภาพสีน้ำมันของเหล่าอสูรหรือสัตว์ร้ายในท่าทีเกรี้ยวกราดที่ใช้โทนสีมืดครึ้มในการเล่นน้ำหนักของแสงเงา แต่ยังมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ถวัลย์ได้สั่งสมประสบการณ์ จนเกิดความชำนาญเป็นทักษะชั้นเยี่ยมติดตัว นั่นก็คือการวาดเส้นโดยการฝนปากกาลูกลื่น ที่ต้องอาศัยทั้งความประณีตและเวลาในการสร้างรายละเอียด มิติตื้นลึกของภาพ ผ่านการฝนปากกาย้ำๆอย่างพิถีพิถัน กว่าจะได้ภาพผลงานจากปากกาลูกลื่นสักชิ้นหนึ่ง ศิลปินต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ นอนแนบอกหนุนหมอน คอยซับหมึกบนหัวปากกาเพื่อให้เส้นทุกเส้นเฉียบคม สร้างน้ำหนักใส่จิตวิญญาณให้กับภาพ จึงกล่าวได้ว่า ผลงานชิ้นนี้จัดเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่หาชมได้ยากเป็นอย่างยิ่ง